ราคาของเหรียญ Luna Classic โดนทุบแล้วเมื่อบ่ายของวันนี้ สาเหตุเกิดจากอะไร แล้วมีข่าวอะไรที่มาทำให้เหรียญ Luna Classic โดนทุบราคาลง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญ Luna Classic กันเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับผมนั่งดูเหรียญ Luna Classic อยู่นะครับแบบมันเกิดการปรับฐานนะครับโดนทุบลงไปนะครับผมก็มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถึงได้มาอัปเดตข่าวในวันนี้นะครับผมมันโดนทุบเมื่อช่วงบ่ายนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะมีข่าวของเหรียญอื่นนะครับที่แบบทำให้เกิดการผันผวนของราคาของเหรียญ Bitcoin นะครับผมเลยอาจจะทำให้เหรียญ Terra Luna Classic โดนทุบลงไปด้วยนะครับผมอย่างเช่นข่าวนี้นะครับผมอีลอน มัสก์นะครับผมยืนยันจะถือเพิ่มครองเหรียญ Bitcoin อีกครั้งในอนาคตหลังจากเทขายไปแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คืออีลอน มัสก์เนี่ยได้เทขายเหรียญ Bitcoin ไปนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลยอาจจะเป็นการทำให้เหรียญ Luna Classic นะครับผมโดนทุบลงไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันนิดนึงนะครับก็อีลอน มัสก์นะครับผม ซี อี โอ ของ Tesla นะครับได้กล่าวว่าการเทขายของเหรียญ Bitcoin เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นการตัดสินว่าเหรียญ Bitcoin ไม่ดีนะครับผมและในอนาคตเนี่ย Tesla ก็อาจจะกลับมาซื้อเหรียญ Bitcoin เพิ่มอย่างแน่นอนนะครับผมคนในวงการคริปโตนะครับส่วนใหญ่ก็ตกใจกับข่าวนี้นะครับที่ Tesla นะครับผมได้ทำการเทขายเหรียญ Bitcoin ที่บริษัท Tesla นะครับผมได้ถือครองไว้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ส่วนใหญ่เองก็มองว่าการเทขายของเหรียญ Bitcoin ครับเพื่อเพิ่มสภาพการคล่องในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับผมแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผมก็คือเกิดการเทขายของเหรียญ Bitcoin นะครับผมจากอีลอน มัสก์นะครับผมก็อาจจะทำให้ราคาเหรียญ Bitcoin ร่วงลงด้วยนะครับผมจึงทำให้เหรียญ Terra Luna Classic เนี่ยร่วงลงไปด้วยนะครับผมมิเชลเซอร์ลอนะครับผมกล่าวว่าถ้า Tesla ขาย Bitcoin ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ Bitcoin เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม ก็หมายถึงว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังอยู่ในมือของอีลอน มัสก์อยู่นะครับผมก็หลังจากที่บริษัท Tesla Incorporated นะครับผมได้ประกาศรายงานไตรมาสที่สองครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับว่าได้ขายเหรียญ Bitcoin ที่ถือครองไว้ออกไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมด้าน ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับผมก็ได้สร้างความคิดเห็นนะครับผมเกี่ยวกับการเติบโตของเหรียญ Bitcoin บน Twitter ส่วนตัวของเขานะครับว่า หากคุณขายเหรียญ Bitcoin ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็จะเหลือเหรียญ Bitcoin เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับข่าวนี้ก็ได้นะครับที่ทำให้เหรียญ Luna Classic นะครับโดนทุบลงไปนะครับผมก็คือกิจกรรมการพัฒนานะครับของเหรียญ Cardano นะครับยังคงแซงหน้าเครือข่ายอื่นๆนะครับท่ามกลางราคาที่ยังคงเป็นแนวโน้มในขาลงอยู่นะครับผม ก็นี่ก็เป็นข่าวของเหรียญของ Cardano นะครับผมในในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับเครือข่ายของ Cardano เองนะครับยังคงรักษาระดับการพัฒนา ที่แซงหน้าโปรเจกต์ของคริปโตเหรียญอื่นๆนะครับถึงแม้ว่าราคาของเหรียญ Ethereum นะครับหรือ อี ที เอช นะครับผมซึ่งเป็นเครือข่ายสัญญา Smart Contract ของคู่แข่งนะครับจะเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะครับผมก็คือหลังจากที่ Ethereum นะครับผมได้เพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาแต่ก็ยังสู้การพัฒนากิจกรรมของ Cardano หรือ ADA ของเรายังไม่ได้นะครับผมว่าตอนนี้คือ ADA ก็ดูเด่นเป็นสง่าเลยแล้วครับผมก็เลยอาจจะทำให้ผู้คนเนี่ยมาสนใจเหรียญ Cardano นะครับหรือ ADA มากขึ้นนะก็เลยเกิดการทำให้เหรียญ Luna Classic เนี่ยโดนทุบราคาลงไปนะครับผมสาเหตุใหญ่ๆสาเหตุหนึ่งนะครับผม มิสเตอร์ God นะครับผมได้เตรียมเงินชดเชยคืนจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี นะครับผมให้แก่ผู้เสียหายในเดือนหน้านะครับนักลงทุนหวั่นราคาอาจจะร่วงนะครับผมก็ถึงแม้ว่าราคาของเหรียญ บี ที ซี นะครับจะสามารถยืนอยู่เหนือราคา สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมจนทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดอาการโล่งใจนะครับผมในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะครับผมแต่ทว่าล่าสุดนะครับนักลงทุนเนี่ยอาจจะต้องเครียดอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากผู้ดูแลการฟื้นฟูกิจการนะผมได้ส่งจดหมายให้กับเจ้าหนี้ของมิสเตอร์ God นะผมพร้อมกล่าวเป็นในว่าได้เริ่มการชำระหนี้บิตคอยน์คืนจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บี ที ซี นะครับผมได้ในเร็วที่สุดในเดือนหน้านะครับผมซึ่งสิ่งนี้นะครับผมอาจจะทำให้นักลงทุนกังวลว่าอาจจะนำไปสู่การเทขายเหรียญ บี ที ซี อย่างรุนแรงนะครับผมก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดการชำระหนี้จริงๆนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ราคาของเหรียญ บี ที ซี นะครับต้องโดนทุบลงอย่างแน่นอนนะครับผมและไม่แน่เลยว่าเหรียญ Luna Classic นะครับก็อาจจะโดนทุบลงไปมากกว่านี้อีกนะครับผมและข่าวสุดท้ายนะครับผมที่อาจจะมีผลเกี่ยวกับการโดนทุบของราคาเหรียญ Terra Luna Classic นะครับผมก็คือราคาเหรียญ ซี เอ็ม ที นะครับร่วงแตะ สิบสาม บาทอย่างรุนแรงนะครับผมหลังจากมีข่าวที่ Zipmex ประกาศระงับการเพิกถอนเงินบาทนะครับผมก็คือเหรียญ ซี เอ็ม ที นะครับผมโดนทุบนั่นเองนะครับผมโดนทุบราคาร่วงหนักเลยนะครับจนถึง สิบสาม บาทนะครับผมหลังจากที่มีข่าวของ Zipmex นะครับผมประกาศการระงับถอนเงินบาทนะครับและสินทรัพย์ดิจิตอลเนื่องจากมีปัญหาความผันผวนของตลาดนะครับผม รวมถึงเหตุการณ์วุ่นวายต่อเนื่องจนทำให้ทางกลตนะครับเริ่มออกมามีการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะได้เห็นการร่วงของราคาเหรียญ ซี เอ็ม ที นะครับผมอย่างรุนแรงในระดับ ยี่สิบ บาท จนตอนนี้นะครับมาแตะถึง สิบสาม บาทแล้วนะครับผมก็นี้ก็เป็นแผนภาพเมื่อตอนที่เหรียญ ซี เอ็ม ที นะครับผมแตะลงมาถึง สิบสาม บาทนะครับก็ประมาณ สิบสามจุดหก บาทนะครับผม นี่ก็เป็นข่าวการโดนทุบของ ซี เอ็ม ที นะครับผมราคาร่วงนะฮะและอาจจะเกิดการกังวลของนักลงทุนนะครับผม แต่มีข่าวที่ออกมาแก้ไขของเหรียญ ซี เอ็ม ที แล้วนะครับผมก็คือบริษัทบรุ๊คนะฮะได้ยืนยันแล้ววิกฤต Zipmex ไม่มีผลกระทบนะครับผมได้รับเงินทุนคืนจาก ZipUp แล้วนะครับผมนายชาญบุรกุลนะครับผม กรรมการผู้อำนวยการบริษัท Brooker Group นะครับผมหรือ Brook กล่าวว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์สำคัญล่าสุดที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีซึ่งอาจทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความสับสนและความไม่มั่นใจนะครับผม บริษัทนะครับจึงขอชี้แจงนะครับว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับบริษัทและบริษัทย่อยๆของบริษัทโบรกเกอร์นะครับผมมีสินทรัพย์รับฝากที่บัญชี Trader Account ที่เป็นศูนย์รับฝากสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับของบริษัท Zipmex Thailand นะครับผมเป็นเงินสดจำนวน หนึ่งล้านแปดแสน กว่าบาทนะครับผมและ Bitcoin จำนวน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เก้า บี ที ซี นะครับผม จำนวนเงินก็รวมประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทครับโดยที่ไม่มีการลงทุน Zip Up Account นะครับผมซึ่งบริษัทนะครับได้ส่งคำสั่งถอนเงินครับลงทุนดังกล่าวและได้รับเต็มจำนวนแล้วนะครับผมซึ่งไม่มีผลกระทบใดๆต่อบริษัทนะครับผม ก็และไม่มีการและไม่มีการลงทุนใดๆเพิ่มนะครับกับบริษัทของ Celsius Network นะครับ Bubble Finance นะฮะหรือ ยู เอส ที หรือจะเป็น Luna Token นะครับผมก็ไม่มีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาข่าวที่อาจจะเกี่ยวกับการโดนทุบของเหรียญ Luna Classic ก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เกิดการเทขายของ Elon Musk นะครับกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเหรียญ บิตคอยน์ที่ Elon Musk ถืออยู่นะครับผมและก็มีการที่จะชำระหนี้คืนนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กว่า บี ที ซี นะครับผมคืนให้กับผู้เสียหายนะครับก็อาจจะทำให้ราคาของเหรียญบิตคอยน์เนี่ยโดนทุบลงไปอีกนะครับผมก็เลยอาจจะส่งผลทำให้เหรียญ Terra Luna Classic เนี่ยโดนทุบลงไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ